สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบนี้นะคะแม่นิดตั้งชื่อดอกว่าดอกเหมยลี่นะคะ ซึ่งก็จะเข้ากับเทศกาลดอกซากุระบานหรือว่าดอกเหมยบานนั่นเองนะคะ น่ารักมากเลย เรามาเริ่มกันเลยนะคะ เราจะเตรียมริบบิ้นนะคะ อันดับแรกเนาะเราจะเตรียมริบบิ้นอยู่สองขนาด ที่เป็นกากเพชรใสนะ ขนาดความยาวอยู่ที่ สิบแปด เซนติเมตร หรือ ยี่สิบ เซนติเมตรไว้ก่อนก็ได้ค่ะ เผื่อเหลือเผื่อขาดเนาะจำนวน สี่ เส้นนะคะ แล้วก็ เป็น ตาระฆังนะคะ เนื้อทราย หรือตราอะไรก็ได้ค่ะ ที่เป็นเนื้อทรายเนาะ ความยาวอยู่ที่ สี่สิบ เซนติเมตร จำนวน สี่ เส้นค่ะ ในหน้าตาแบบนี้ พับให้ด้านหนึ่งยาวเข้ามา พับให้ด้านหนึ่งเข้ามาแบบนี้ยาวอยู่ประมาณ สิบเอ็ด เซนติเมตรนะคะ อย่างนี้นะ หลังจากนั้นเราก็จะมาขึ้นฐานสี่กันเลยค่ะ เตรียมก่อนสองเส้นนะคะ เอาด้านสั้นขึ้นมาไว้ด้านบนแบบนี้ ทำเป็นห่วงตรงรอยพับ ห่วงที่หนึ่งซ้ายมือ ห่วงที่สองขวามือ เห็นชัดไหมเอ่ย วันนี้เปลี่ยนสีผมด้านล่างเนาะ เพราะว่ากลีบของเราเป็นสีเขียวมันมองไม่ค่อยชัดนั่นเอง อ่า เอาห่วงที่สองคล้องห่วงที่หนึ่งแบบนี้นะคะ ทีนี้ห่วงที่สามตรงรอยพับเลยค่ะ นำมาคล้องไว้แบบนี้นะ คล้องไว้แบบนี้ค่ะ ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ห่วงที่สี่ทำเป็นรอยพับมานะคะ เออ ห่วงเป็น ทำเป็นห่วงตรงรอยพับแล้วสอดเข้ามาตรงนี้ เข้าห่วงที่หนึ่ง แบบนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้ค่ะ ล้วงเอาตรงกลาง ล้วงเข้าตรงกลาง เอาปลายริบบิ้นเส้นที่สามเข้ามาไว้ตรงกลางแบบนี้ ดึงให้กระชับ ในขั้นตอนนี้นำหนึ่งเหรียญ เหรียญหนึ่งบาทมาวางวันนี้แม่นิดพูดผิดเยอะมากเลยนะ นี่ค่ะ ยังง่วงอยู่เลยนะ อันนี้เที่ยงเรายังง่วงอยู่เลยเหรอ นี่เก็บเหรียญค่ะ พับด้านบนลงมา แล้วเส้นที่สองลองพับทับตรงนี้ เส้นที่สามด้านนี้ค่ะ เอาขึ้นมา เส้นที่สี่สุดท้ายแล้ว พับมาแล้วสอดนะคะ ล็อกไว้ค่ะ กดไว้ ล็อกริบบิ้นไว้ พอได้แบบนี้พลิกกลับด้านมาค่ะ เราก็จะทำเส้นสั้นก่อนนะคะ สอดพับเก็บให้กระชับอีกทีหนึ่ง เส้นสั้นนะคะ ประมาณนี้ค่ะ สอดเก็บเส้นสั้นให้ครบทั้งสี่เส้นนะคะ เรียบร้อยกด ล็อกไว้เลยค่ะ ทีนี้เราพลิกกลับด้านมาฝั่งนี้เลยค่ะ ได้หน้าตาแบบนี้นะ เราก็จะทำเป็นสามเหลี่ยมมุมตรงนี้เนาะ แบบนี้นะคะ บิดเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็สอดเลยค่ะ เราก็ทำเหมือนกันให้ครบทั้งสี่ด้านเลยนะคะ แบบนี้ ทำให้ครบทั้งสี่ด้านเลยจ้า ให้ได้หน้าตาแบบนี้นะ อ่า สุดท้าย ปึ๊บ ครบแล้วทั้งสี่ด้าน พอครบทั้งสี่ด้านแบบนี้ ริบบิ้นอีกชุดหนึ่งที่เราเตรียมไว้นะคะ นำมาสอดกากเพชรใช่ไหม เอาลงไปด้านล่างนะ แล้วก็สอดตรงนี้ สอดมาให้ได้อยู่ประมาณนี้นะคะ ประมาณนี้ อ่า ไม่ต้องให้มันยื่นออกมาข้างนอกนะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งสี่เส้นเลยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย พอได้แบบนี้เนาะ สอดประกอบเรียบร้อย จับยกขึ้นมาก่อน หนึ่งเส้นแบบนี้ นะคะ เส้นถัดไปหยิบวนมาทางขวาค่ะ ให้ไขว้ทับขึ้นมาแบบนี้ เอาขึ้นมาเป็นคู่ๆนะคะ เป็นคู่ๆ ปึ๊บ นี่ ขึ้นมาอย่างนี้ เหมือนเราทำกุหลาบทั่วไป มันจะเป็นทรงกุหลาบเลยค่ะตัวนี้ แบบนี้ค่ะ แล้วก็บิด จับแบบนี้นะคะ บิดค่ะ แล้วก็กดตรงนี้ลงเบาๆ กดลงเบาๆ ได้แล้วนะคะ แบบนี้ เรียบร้อย หมุนให้ได้แค่หนึ่งรอบ เราหมุนมาให้ได้หนึ่งรอบ พอดีประมาณนี้นะคะ หนีบไว้ค่ะ ปล่อยออกมาคู่หนึ่งแบบนี้ แล้วก็ปล่อยสีชมพูไปก่อน ทำสีขาวก่อนนะคะ ทำสีขาวแบบเดียวกันให้ครบ ทั้งสี่เส้น นี่นะคะ สอดลงไปตรงนี้ ตรงนี้ ลอดมาตรงนี้ จะได้หน้าตาแบบนี้ ได้หน้าตาแบบนี้ค่ะ ทำแบบเดียวกันให้ครบทั้งสี่เส้นนะ ปล่อยออกมาเป็นคู่ๆเลยค่ะ แล้วก็ทำแค่สีขาวนะคะ บิดริบบิ้นแบบเดียวกันเหมือนเส้นแรกที่แม่นิดสอนเนาะ นี่ค่ะ ปล่อยออกมาเป็นคู่ๆค่ะ นี่ อย่างนี้นะคะ โอเค สุดท้ายแล้วค่ะ สุดท้ายแล้ว สีขาวนะคะ เรียบร้อย ก็จะเป็นแบบนี้ เราดึงค่ะ ดึงเส้นขาวให้กระชับเบาๆ โอเค ทีนี้ขั้นตอนถัดไปเราทำเส้นสีชมพูนะคะ ง่ายๆนะคะ รวบเล่น รวบเส้นสีชมพูนะคะ หือ เหมือนจะยังไม่หายง่วง ให้ได้หนึ่งรอบเหมือนกันค่ะ หนีบไว้ ทำปล่อยออกมาหนึ่งเส้นแบบนี้นะคะ แล้วก็ บิดลงอย่างนี้นะคะ บิดลงอย่างนี้ บิดลงด้านล่าง แล้วก็หมุน ให้ได้เป็นกรวยแบบนี้ กรวยคว่ำนะคะ แล้วก็สอดเลยค่ะ สอดมา ปลายริบบิ้นเขาจะออกมาด้านล่างนี้นะคะ แบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ ดึงให้กระชับ นะ ให้ได้แบบนี้ โอเค เส้นถัดไปหมุนวนมา ดูอีกทีนะคะ วิธีบิดริบบิ้น ทีนี้เราหนีบไว้ก่อน อยู่อย่างนี้เนาะ เราบิดลง อย่างนี้ แล้วก็ หมุนวนให้ได้กรวยคว่ำนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็สอดเลยค่ะ สอดแบบนี้นะ ทำเหมือนกันกับเส้นแรก ทำให้เหมือนกันทั้งสี่เส้นนะคะ ทีนี้ใครไม่ถนัดว่ามันสั้นเกินไปแล้วก็เพิ่มความยาวของ เส้นสีชมพูก่อนก็ได้ค่ะ แต่ว่าตอนสุดท้ายเราค่อยตัดส่วนเกินทิ้งเนาะ แต่ถ้าใครถนัดแล้วก็เอามาพอดีเลยก็อยู่ที่ประมาณ สิบแปด เซนติเมตรนะคะ สุดท้ายแล้วค่ะ อย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ อืม ออกมาแล้วนะคะ จะได้แบบนี้ ทีนี้เราก็มาดึงให้กระชับเข้ามานะคะ ค่อยๆดึงให้กระชับเข้ามาแบบนี้ ให้เป็นมุมแหลมๆนะคะ ก็จะได้สวยๆเนาะ ประมาณนี้ให้เสมอกันนะคะ พอได้แบบนี้นะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะทำเส้นสีขาวที่เป็นเส้นยาวนะคะ ยกขึ้นมาค่ะ บิดแบบนี้นะคะ เอานิ้วชี้กดประคองไว้ เราจะอ้อมกลีบแหลมตรงนี้นะมานะ เราจะมาสอดใต้กลีบแหลมสีชมพูตัวนี้ บิดลงค่ะ บิดลงแบบนี้ อ่า แล้วสอดนะคะ สอดลอดใต้ชมพูมาเลยค่ะ ปลายริบบิ้นจะมาออกด้านนี้นะคะ เดี๋ยวให้ดู นี่ค่ะ มันจะมีอยู่สามเส้นเนาะ เราดึงเส้นด้านล่างเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ นิ้วชี้เราประคองไว้ก่อน เอาประมาณนี้ ไม่ต้องดึงแน่นค่ะ ให้ได้ประมาณนี้นะคะ เห็นไหมเอ่ย อ่า เส้นถัดไปเป็นเส้นนี้ ยกขึ้นมา เอาลงด้านล่างกลีบที่กลีบแรก แล้วก็ประคองไว้ แล้วก็ บิดลงแบบนี้ แล้วก็สอดค่ะ ปลายริบบิ้นออกมาแล้วนะคะ ด้านล่าง เห็นไหมคะ ประมาณนี้ค่ะ น่ารักมากเลย เส้นถัดไปค่ะ วืบ ยกขึ้นมา เอาลงด้านล่างกลีบนะคะ เสร็จแล้วประคองไว้ตรงนี้แล้วก็บิดลงนะคะ แล้วก็สอดเข้าไปใต้กลีบชมพูนะคะ ออกมาแล้ว น่ารักมากเลย สุดท้ายแล้วค่ะ ยกขึ้นมา สอดนะคะ บิดลงนะคะ อันนี้จะอยู่ด้านบนกลีบแรกเนาะ สอดลงไป สอดลงไปใต้กลีบชมพูเท่านั้นนะคะ อยู่ด้านบนกลีบแรกนะ ถ้าใครแน่นใช้อุปกรณ์ช่วยเลยนะคะ นี่ไง เห็นไหม สวยมากเลย จัดประคองกลีบแรก ดึงให้กระชับ ได้ไหมเอ่ย อันไหนที่ยังไม่กระชับเราก็มาดึงประคองเลยค่ะ อันนี้ อ่า เห็นไหม โอเค จัดกลีบให้สวยเท่ากันแล้วนะคะ ทุกคน ทีนี้ปลายริบบิ้นก็จะเหลือใช่ไหม เราตัด เราตัดสีชมพูออกก่อนนะคะ ตัดชมพูออกก่อน ใครไม่อยากเพิ่มสีเขียวก็ใช้สีขาวเป็นฐานได้เลยนะ แต่เอาชมพูออกก่อนเนาะ จะได้ตัดกันสวยมากเลยนะคะ ชมพูจะเป็นแค่เกสรเนาะ ค่ะ ทีเนี้ยถ้าใครไม่อยากเพิ่มกลีบเขียวแบบนี้นะคะ ก็ตัดเก็บได้เลย ใช้กรรไกรตัดทรงแบบนี้ได้เลยค่ะ แบบนี้ได้เลย ได้เลยเนาะ แต่ในขั้นตอนนี้แม่นิดจะใส่สีเขียวนะคะ ทุกคนก็แค่เอาสีเขียวมาสอดเพิ่ม แล้วก็ตัดเท่านั้นเองนะ นัดค่ะ เรียบร้อย เพิ่มกลีบเขียวเข้ามา โดดเด่นมากเลยค่ะทุกคน เห็นปะ ว้าว สวยมากเลย ดอกเหมยลี่ น่ารักมากเลย สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้า